สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับ คลิปนี้มา อัปเดตสินค้าที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์กันหน่อย นะครับ ว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่คันแรกเลย นะครับ คันนี้นะครับเป็นอีแตน6ล้อนะครับ เป็นอีแตน6ล้อมี slow มี slow ด้วยนะครับ มี slow ด้วย นะครับ เครื่องนี่จะเป็นเครื่อง 14 แรงนะครับ เราเอาเครื่องยนต์ออกนะครับ ยกเครื่องยนต์ลงนะครับ แล้วก็จะเอาเครื่อง 14 แรงขึ้นใส่แทน นะครับ สีสันภาพโดยรวมนี่ สวยนะครับ คันนี้นี่สวย นะครับ เครื่อง 14 แรงจะมีไดสตาร์ทด้วย นะครับ ยางหลังนี่ ยางหลัง ฝั่งซ้ายสวยอยู่นะครับ แชสซีนี่5หน้า5นะครับ ยางหน้านี่สวยทั้งสองเส้น ราคาขายคันนี้จะขายอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ เอาเครื่อง 14 แรงใส่ 125,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเป็น เหล็กทั้งคันนะครับ เป็นเหล็กทั้งคัน เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องของอีซูซุน่าจะเป็น KB นะครับ ขายอยู่ที่ 7,500 บาท นะครับ เครื่องอีซูซุตัวนี้นะครับ 7,500 บาทนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้พี่น้องท่านไหนสนใจก็ มาเอาได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ 125,000 บาท ติดเครื่อง 14 แรงให้นะครับพร้อมไล่ระบบไฟใหม่ทั้งคัน นะครับ ต่อไปนะครับมาดูคันนี้คันนี้นี่เป็นอีแตน4ล้อ นะครับเป็นอีแตน4ล้อเพลาท้ายเป็ดแชสซีหน้า4นะครับคอกไม้แข็งแรงนะครับ คอกไม้แข็งแรง ก็จะทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ตอนนี้กำลังเสริมหลังคาให้นะครับ เพราะว่าคันนี้มาเนี่ยไม่มีหลังคานะครับเพลาท้ายเป็นเพลาท้ายเป็ดนะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์ของ85นะครับ เป็นเกียร์ใหญ่นะครับ เป็นเกียร์6ล้อแล้วนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ไม่มีเครื่องจะอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ พร้อมทำสีให้ใหม่ นะครับทำสีให้ใหม่ใส่ระบบไฟให้ใหม่นะครับจะอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ มีเล่มทะเบียนด้วย นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็สีจะออกมาสดใสนะครับสีจะออกมาสดใส นะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าเกิดเอาเครื่องมาใส่พี่น้องมีเครื่องก็เอาเครื่องมาใส่ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่อง อยากได้เครื่องทางร้านก็จะหาเครื่องให้นะครับ 60,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ต่อไปคันนี้นะครับคันนี้นี่ เป็นอีแตน6ล้อนะครับอีแตน6ล้อเครื่องยนต์ นะครับเป็นเครื่องยนต์เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ช่างกำลังขึ้นสีอยู่นะครับสีคอกไม้นี่ ลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังแกะลายอยู่ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ล็อกกี้นะครับเกียร์ล็อกกี้ เกียร์หน้า ก็ล็อกกี้ เกียร์กลางก็ล็อกกี้ นะครับเจ็ดซีนี่เจ็ดซีด้านล่างหน้า5ด้านบนหน้า4นะครับ ราคาขายคันนี้จะอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาทเป็นเครื่องยนต์นะครับ กระบะคอกไม้แข็งแรงนะครับเปิดกระบะนี่เปิดข้างได้4ข้างนะครับ เปิดข้างได้ทั้ง4ข้างเลยนะครับ 135,000 บาทนะครับคันนี้ทำสีใหม่ทั้งคัน เช็คระบบไฟให้ทั้งคันมีแต่ลมให้ด้วยนะครับคันนี้ นะครับ 135,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่มีเล่มนะครับไม่มีเล่ม มีบังฝุ่นให้ด้วยทั้งหน้าหลังนะครับคันนี้ มีบังฝุ่นให้ด้วยนะครับ พี่น้องที่กำลังหารถสเปคใหญ่ๆคันนี้นี่ สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับสเปคนี่ใหญ่แน่นอน นะครับ ก็ ต่อไปนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถ ดัม พูดง่ายๆก็เป็นรถอีแตนนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าใส่หัวเก๋งของรถ6ล้อเฉยๆ นะครับ เจ็ดซีเป็นเจ็ดซีรางน้ำนะครับเจ็ดซีรางน้ำนี่ครับเจ็ดซีรางน้ำ เจ็ดซีรางน้ำนี่ หน้าห้าหน้าห้าครับเจ็ดซี รางน้ำ2ตัว นะครับ ดำก็ดำ4ตันนะครับ <coughs> ยางนี่ยางหมดนะครับยางหมดทั้งสี่เส้นเลยด้านหลังนี่ ยางหมดทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ราคาขายคันนี้ก็ขายอยู่ที่ 87,000 บาท 87,000 บาทนะครับรถนี่สตาร์ทติดง่ายรถนี่เป็นเครื่องของ110นะครับ เครื่องของ110เกียร์นี่เป็นเกียร์ของ115นะครับไม่มี slow นะครับเครื่องนี่สตาร์ททีเดียวติดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทแล้วก็ลองวิ่งให้พี่น้องดูนะครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับจะลองวิ่งให้ดู นะครับ เครื่องเป็นเครื่องของ110โอ้ เครื่องเป็นของ110นะครับเกียร์ของเกียร์115นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ พี่น้องจะเอาไป ขนหิน ขนปูนนะครับขนทราย ก็ได้นะครับสำหรับร้านขายวัสดุก่อสร้าง นะครับราคานี้ นะครับ รถก็ ขายตามสภาพนะครับ รถขับได้ปกติ นะครับ นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ ขายวัสดุก่อสร้างก็เอาไปใช้งานได้ นะครับ ถามว่ารถยังใช้งานได้อยู่ไหมราคานี้นะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับมันเป็นรถอีแตนนะครับ เอา เครื่องของ110มาใส่นะครับเอาเครื่อง110มาใส่เอา เกียร์115มาใส่นะครับ ยกดัม นะครับดำก็ขึ้นลงปกตินะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับราคานี้ราคาเบาๆนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้ นะครับพี่น้องท่านไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ มาทดลองมาดูกันได้นะครับ เอาไปขนหินขนทรายนะครับได้เลย นะครับ มันเป็นรถอีแต๋นนะครับบอกพี่น้องไว้ก่อนว่าเป็นรถอีแต๋นนะครับแชสซีเป็นแชสซีของรางน้ำนะครับ แชสซีรางน้ำนะครับ ราคาเบาๆนะครับ รถก็ขับได้วิ่งได้ปกตินะครับ นะครับ ก็นี่คือที่เข้ามาล่าสุดของวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถ ตีดินรุ่นเล็ก นะครับ เครื่องเป็นเครื่องของ Honda นะครับ GX 200 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่แรง นะครับ เป็นของ Honda นะครับเป็นของ Honda นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับ มีใบมีดตีดินนะครับทั้งสองข้างนะครับใบมีดตีดินนี่สามารถถอดได้นะครับ สามารถถอดได้พับได้นะครับ ล้อนะครับมีทั้งล้อยางและล้อเหล็กนะครับ นี่คือล้อเหล็กของเขานะครับนี่คือล้อเหล็ก ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ นี่คือล้อเหล็กชุดแรกนะครับ แล้วก็นี่คือล้อเหล็กชุดที่สอง นะครับ นี่ล้อเหล็กชุดที่สองนะครับล้อเหล็กจะมีสองชุดตัวนี้ก็คือเป็นใบปั่นหญ้าอีกชุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทแล้วก็ลองสาธิตวิธีการทำงานให้ดูสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้พี่น้องดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตบเกียร์ก่อนตบเกียร์ นี่แหละ อันนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ slow กับเกียร์ high นะครับตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตบมาปั๊บ นี่ก็เป็นเกียร์ high เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมา เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวเราจะไปตีดินให้ดูครับ อันนี้คือตัวของยอยโรตารี่นี่ยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิด ก็เราก็ เอาไป ถึงที่ก่อนเราจะปั่นให้ดู แต่เป็นคาร์ด นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พวงมาลัยนี่นะครับสามารถเรากลับไปด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับเดี๋ยวมาเรามาตีฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตีให้พี่น้องดู การตีมันเป็นยังไงนะครับ นี่คือแปลงที่เราจะตีนะครับ อ้าวน้ำมันหมด <laughs> เอาเรามาปั่นเบิ่ง ไอ้คาบูยังไม่ได้ล้างนะครับ ตัวนี้ เตชินสตาร์ทที่สตาร์ทแล้วก็ลองมาปั่นดู มันต้องล้างคาบูก่อนนะครับเพราะว่ารถยังไม่ใช้งาน นะครับพอดีสตาร์ทติดง่ายแต่ว่ามันดับ นะครับเพราะว่าคาบูมันไม่ได้ล้าง
ฮ่าฮ่ายกโลก
เตชินถอยก่อนเดี๋ยวพ่อสตาร์ทเองถอยก่อน ตบเกียร์ไปเลย
ฮะ
<laughs> ไป
โอ้ยเยอะจังเลย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไอตัวปั่นนี้ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงกันดีเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูวันหลังเดี๋ยวต้องล้างคาบูก่อนเพราะว่ารถมันจอดนาน นะครับรถมันจอดนานมันก็เลยไม่ได้นี่ครับเตะออกไกลลูก
เจ้าจะเปิดเลย
นี่ครับตัวปั่น
ทุเรียน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ